เอาละครับผมก็สวัสดีนะครับผมแฟนเกม DragonballDokkanBattle ทุกคนนะครับผมอย่างที่เพื่อนๆทุกคนได้เห็นอยู่นี่เลยนะครับ ทางเจ้า แอล อาร์ จาเนมบ้านะครับ มันแอบเข้ามาแบบว่างงเลยนะครับผมคือแบบ โอ้โห อยู่ดีเข้ามาแบบตอนแรกผมรู้มันจะมาประมาณที่เอ่อมามาประมาณวันศุกร์นะ แต่แบบอยู่ดีมันโผล่ขึ้นมาเลยเว้ย โอ้โห แล้วคือแบบ อื้อหือ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับเพื่อนๆ โอ้โห คือแบบ เฮ้ย เอาอย่างนี้ดิ <laughs> เอา เอาอย่างนี้เลยเหรอ ดูดิ เอาเป็นตัวอย่างนี้เลยก็คือมันเป็นตู้ แอล อาร์ นะครับผม ที่ใช้เป็นแบบว่าเพชรสีทองเว้ย คือแบบ เฮ้ย เอางี้เหรอ แล้วแบบ อื้อหือ ตอนแรกที่ผมแบบว่าหมายมั่นปั้นมือนะครับ ว่ากดแน่ๆนะ กดยับยับแน่นอนนะครับ คือแบบ อ้าว แต่แรกผมรู้ว่ามันจะมาเป็นตู้โดคังปกติไง ไงมันเป็นตู้ แอล อาร์ วะ <laughs> คือแบบเนี่ยตอนแรกผมรู้ว่าจะเป็นตู้แบบนี้ด้วย เออ มันมาเป็นตู้ ตู้ แอล อาร์ เฉยเลยครับผม โอ้โห คือแบบ เราหมั่นไม่ หมัน หมันหมันห้า <laughs> หมันและตุ้ย ผมคือแบบว่าตั้งใจนะครับผมว่าจะเปิดแล้วมั่นใจว่าโบลี่มันจะต้องมาหลังตู้แน่ๆนะครับผม แต่ก็ผิดคาดนะครับ ผิดคาดไปเยอะเลยล่ะ โอ้โห เป็นจาเนมบ้าตู้นี้มา แล้วเป็นตู้ แอล อาร์ ที่แบบ มันรวมทุก แอล อาร์ อยู่ในตู้นี้นะครับ ผมบอกเลย มันรวมทุกอย่างเลยครับ ดูดิ แล้วรวมมีตัวกากๆอยู่นะฮะ โอ้โห ครับผม คือแบบให้ตายเหอะ ไม่นะ <laughs> คือแบบ ผมคิดว่าออกตู้อย่างเงี้ยมา คนเปิดน่าจะไม่เยอะนะ คือมีเปิดแน่นอนนะครับ แต่คงเปิดไม่เยอะว่ะ คือถ้าเทียบกับตู้เนี้ย ว่าเปิดตู้นี้ยังดีกว่าเปิดตู้ แอล อาร์ จริงไหม คือแบบ โอ้โห ออกตู้มาแบบ อื้อหือ เป็นผมนะ ถ้าเกิดมีสองตู้นี้นะเว้ย ผมเปิดตู้นี้ยังดีกว่าอีก อย่างน้อยมันก็ได้หกปีกับโกคูเบจิต้าตัวใหม่อ่ะ ดีกว่าเยอะเลยนะครับ จริงๆนะ ดีกว่าไอ้ตู้จาเนบ้าเยอะเลยนะครับ คือแบบลุงบันแม่งฆ่ามันเอามามาลงตู้นี้นะครับผม โอ้โห คือแบบ <laughs> ว่า เฮ้ย โอเค มา ถ้ามันมาตู้นี้นะครับ คือถ้าเกิดแบบผมไม่ได้เห็นการ์ดจาเมบ้า แล้วไม่เห็นท่าไม้ตายอันสุดเท่ของมันนะครับผม ผมก็จะไม่เปิดไม่ได้สนใจอะไรเลยนะเว้ย แต่คราวนี้ผมบอกว่าการ์ดสวยแถมตัวเท่ดูดีมีลูกเล่นเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับจาเนมบ้าตัวนี้นะครับ มันเป็นลูกเล่นใหม่เว้ย เหมือนกับดราก้อนบอลเลเจนด์นะดูดิ เฮ้ย เป็นไง เป็นไง โอ้โห เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวตัวอื่นมีอย่างนี้ไหมอะนี่คือการ์ดนะครับผมรับประกันเลยว่านี่คือการ์ด ตัวละคร gen ใหม่นะครับผมที่จะเข้ามาในดราก้อนบอล โดคังอีกเยอะแน่ๆครับคือรูปแบบการ์ดที่เป็น แอล อาร์ อาจจะเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นแบบคล้ายๆดราก้อนบอลเลเจนด์นะครับผมเออคือแบบเท่โคตรเลยนะครับผม เออดูอันนี้ก็น่าจะมีกันวะกดได้ไหมเนี่ยอ๋อผมไม่ได้ กดไม่ได้ช่างมันครับผมมา คือแต่แรกแบบจะกดสักร้อยสองร้อยนะเว้ยถ้าเป็นตู้ธรรมดาแต่นี่มึงมาตู้ แอล อาร์ กด multi เดียวพอครับ multi เดียวก็เสียวได้ multi เดียวไม่ได้ก็จบนะคือแบบว่ากูต้องเอาเพชรไปทำอย่างอื่นไงจาเนบ้าอย่าโกรธกันเลยนะ <laughs> กูต้องเก็บเพชรไปรอยอื่นไง multi เดียวรู้เรื่องครับผมคลิปนี้ไม่ได้ก็เลิกกันเลยนะครับไม่เปิดต่อแล้วนะครับงบเรามีจำกัดนะครับผมผมจะไม่ทุ่มกับจาเนบ้าที่เป็นตู้นี้แน่นอนนะครับไป multi เดียวถ้าได้ถือว่า เออแต่ก็ได้ยากอะแต่ได้ก็ดีมาจาเนบ้า อือขอขัดดวงก่อนได้ไหม ขัดดวงกับตัวกากๆก่อนได้ไหม ก่อนที่จะไปเปิดจาเนบ้า โอ้โหกู กูจะเปิดดีไหมเนี่ยขนาดตู้กากยังไม่ได้อะไรเลยครับผมโอ้โหสะเทือนใจมากเลยนะ <laughs> โอ้โห คือขนาดตู้กากยังไม่ได้เลยอะ เราควรจะเปิดต่อไหมครับเพื่อนๆ โอ้โหซานตานชูสองนิ้วครับซานตานบอกนี่ไงไอ้หนุ่มสองนิ้วเห็นไหม <laughs> โอเคมา จาเนมบ้านะครับ ห้าสิบเมตรสุดท้ายครับผมรู้เรื่อง อุ้ย แต่ไอ้พวกนี้มันก็ไม่การันตี มันเป็นตัว มันการันตี S มันการันตีหน้าตู้อะแต่เรา <laughs> ไม่รู้ไงมันจะการันตีใครครับ มันการันตีหน้าตู้นะครับแต่เราไม่รู้นะครับว่ามันจะการันตีใครนะครับสำหรับไอ้สามคนนี้นะฮะ นี่ไงล่ะครับผมการันตีโกเทนนั่นเองไอ้ทรังนั่นเองครับผมมาเลยครับหนึ่งตัวนะครับผมโอ้โหให้ตายเถอะ เรียบร้อยครับ <laughs> โอเคครับมันตีเดียวรู้เรื่องครับรู้เรื่องจริงๆด้วยนะครับสำหรับตู้จาเนมบ้านะครับผมมันก็แบบไม่เปิดต่อแล้วนะครับ <laughs> แค่นี้พอนะครับดูแบบมันเป็นอย่างเงี้ยโอ้โหเซ็งเลยอ่ะคือถ้าเป็นตู้โบลี่มาจะเปิดมากกว่านี้นะจาเนมบ้าเนาะก็เอาเป็นว่าเราลุ้นแค่นี้พอนะผมพยายามจะหักห้ามใจตัวเองอยู่นะครับหายใจเข้าหายใจออกครับไม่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 โอเค <laughs> ไม่เราจะไม่เปิดมากกว่านี้แล้วนะครับโอเคถ้าใครเปิดก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับผมเนาะก็ว่าใครเปิดขอให้เปิดได้มันติเดียวไปเลยนะครับอย่าเป็นเกลือแบบผมแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม